บางครั้ง ช่วงเวลาที่ดีที่สุด อาจเกิดขึ้นในเสี้ยววินาที จนทำให้เราลืมทุกสิ่งรอบตัว ผมมักจะตื่นขึ้นมาพร้อมกับความคิดเดิมๆเสมอ ว่าวันนี้ผมจะได้เจออะไรบ้าง สถานที่ที่ยังไม่เคยได้ไป เรื่องราวที่ยังรอให้ถูกบันทึก และของบางอย่างก็มีความสามารถที่จะทำให้คุณมองเห็นสิ่งที่สำคัญได้อย่างชัดเจน เมื่อทุกอย่างรอบตัวเงียบสงบ จินตนาการกลับดังขึ้นอย่างชัดเจน เราไม่ได้แค่ถ่ายภาพ แต่เป็นผู้เก็บบันทึกเรื่องราวความรักที่ผู้คนมีให้เราระหว่างเดินทาง และภาพที่ดีที่สุดก็มักจะมาจากช่วงเวลาที่มีร่วมกัน และทุกอุปสรรคคือสัญญาณ ว่าทางข้างหน้ามีสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่ารออยู่เสมอ วันนี้เราสามารถมองเห็นได้มากกว่าที่เคย เดินทางได้ไกลกว่าที่คิด เราต้องการถ่ายทอดไม่เพียงแค่ในสิ่งที่เรามองเห็น เราจึงใช้ความรู้สึกและทุกสัมผัสที่เรามี ที่สุดของการถ่ายภาพ มันไม่เหมือนกันสำหรับทุกคน สำหรับเรา มันคือการใช้ชีวิตในทุกช่วงเวลา และการสัมผัสโลกในแบบที่ไม่เหมือนใคร ไม่ต่างกับที่ที่เราไป ทุกสถานที่ล้วนมีจุดสูงสุดของตัวเอง ทุกเรื่องราวที่เราพบมีความหมายในแบบของมัน Pinnacle of Photography Xiaomi 15 Series.